สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะครับของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับสำหรับพระพุทธชินราชพิมพ์นี้ครับออกที่วัดกกตาล อำเภอนครศรีจังหวัดนครปฐมครับสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับเขียนไว้นะครับด้านใต้นี้ นะครับ ครับก็เป็นเหรียญหล่อที่สวยงามเหรียญหนึ่งครับ ของหลวงพ่อเงินท่าน นะครับท่านได้สร้างคุณูปการให้กับ พุทธศาสนานะครับอย่างมากมาย และ พระของท่านครับก็ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ สวยจริงครับ